เขาไล่ตึงนะเนี่ย
10 นิ้วเลย
โอ้โดน
พอแดนคือปั่นสองคนแล้วแจ้งเตือนนะ
อ๋อ เฮียมาก
YouTube DN 7979
พี่เล่นผีกระสือดิไอ้หน้าลอยๆมันตัวอะไรวะพี่ตะแกเนี่ย หน้าลอยๆอ่ะ
หน้าเลยเหรอ
ที่มันอยู่ตรงเนี่ยข้างบนตัวเนี้ยข้างบนตัวเนี้ยตรงกลางอ่ะ
ไอผีอีกาพี่
เล่นในโดกันนะเป็นช้าด้วยนะ
มันจะถ้าสมมติเราไปเดินใกล้ๆสัญลักษณ์มันนะพี่มันจะมีตัว
ก้อนที่ปลาขวานแล้วแบบว่า ไอ้แค่แม่งปลาแบบว่า ล้มแล้วแม่งก็ปล่อยให้รักษาล้มแล้วก็ปล่อยให้รักษาอย่างนั้นไอ้เหี้ย
ปล่อยแห้งสายปล่อยแห้ง
พี่บอสดูแห้งมา2 วันแล้วเนี่ยตายไปอย่างเงี้ยมันแห้ง
แล้วคือแบบว่าแม่งเหมือนมันมาซ้อมปลาเป้าอ่ะ ไม่ได้เป็นฝั่งเดียวกับ killer เหรอ
ไม่ มันแค่ทุกคน
มันหลอกมันอะใครที่อยู่ใกล้ๆมันอะ
อ๋อ
ปล่อยนกปล่อยปลานี่
เสียง
นี่มันไปได้สุด map เลยใช่ไหมพี่ตรงไปเวลามันปล่อย
โอ้ผมไม่ได้เล่นโคตรนานเลย
โดนก็เจ็บเลยเหรอ
ก็ถ้าอยู่ในระยะก็เจ็บเลยอะแต่ถ้าไกลก็ต้อง2 ครั้งอะ
เฮ้ย
โอ้ไม่โดน
เสียงเพลงโคตรน่ากลัว
ตัวเยี่ยนี่สาวมากเลย ดูดิพี่บอส คิดว่าจะหนียังไงพ้นเนี่ยเขาเล่นยังไง
ยูมีรู้สกินยูมี
คืออันนี้ว่าพี่ยังงงเลยครับทำไมเขาตามถูกที่วะ
รอยเท้า
ประสบการณ์ <laughs> เล่นบ่อยๆอ่ะ
ไม่มี9 วิ
นี่คือผ่านมา2 ตาโดน9 วิทุกตา
เฮ้ย
โอ้
อีกา
ก็ว่าทำไมไม่มี9 วิอ๋อที่แท้มันเป็นอย่างนี้
เขามีล็อกเครื่องไหมอ่ะ
เอ้ยพี่หนูไม่ควรจะพี่เป็นย่อลง
อุ้ยเชี่ย
ย่อแล้ว
อีห่าก็ไม่อยากเอาตัวนี้มา
เชี่ยตูด
โอ้ my god
อยู่กับผม กูสวยแล้วทำไมกูเริ่มมาเฮ้ยใครวะระวัง
ใครวะกู
ชิบ
ไม่รู้ใครนี่ใครอะ What
เราเนี่ยแหละพี่เป
ก็พี่เองแหละจ้ะน้องพอน้องรักอีอีเอ๊ะเอ๊ะ
เปไหม
พอดีว่า ไป เอ๊ะ แก้มเจอโทเทมบอกพี่
อ๋อได้
เฮ้ยเขาดักแย่แล้วผมล้มว่ะ
ไม่ล้มไม่
กระโดดทันไม่ล้ม
ปิดไปแล้วเหรอ
ล้มไม่ล้ม
เอื้อ
ปั่นกระบองเพชร
ปั่นฟากตรงข้ามกระบองเพชร
ไม่กลัวคนมาพับไม้หน่อยหรอไม่กลัวจริงด้วย
ตรงนี้ไม่เคยเจอเลยไม่ค่อยมีคนเล่น
มันสามารถเอาเราสามารถแอบในหุ่นนั้นได้นะพี่วะหุ่นตัวนั้นอะ
แอบในเซอร์เหรอ
แต่อันเนี้ยแอบในเนี้ย
เนี่ย
เซอร์หรือว่า killer
ทั้งเซอร์ทั้งคิล
ทั้งสอง
ทั้งสองเลยพี่
เลอร์พี่
ใช่เหรอ
วันนั้นอีชักกี้อ่ะมันมาแอบอยู่ในตัวเนี้ยกับพวกหนูอะหนูคิดว่าคุณบังออนที่ไหนได้อีเหี้ยชัก
<laughs>
ไม่วิ่งเล่นใหญ่เลย
กี้ แล้วเล่นด้วยกันใหญ่เลยพี่เล่นด้วยกันใหญ่เลย มีธุระอะไรไปเก็บอันนี้ <laughs> โยนได้ด้วยนะพี่
มีปลาหิมะด้วยเนี่ย อีเวนต์นี้กำลังมา โอ้ยเล่นยากอะเนี่ย
ยากดิ ยากกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้อีก
นกมัน
คนอะไรวะ เนียนเหรอ
อุ้ยโดนแล้ว
อ่ะไหนอ่ะ อืม
มันมี
โดนอยู่ดีหรือเปล่า
เดี๋ยวเฟสต่อแล้ว มันโดนตอนนี้ แม่งวิ่งตกฉีกเลย
หายไป
ก็เป็นตุ้งโดนตุ๊กตาตุ้งแช่
เดี๋ยวจะสไลด์ไปสไลด์ไปไม่สน
โอ้โหต้องพังไม้ไปเนี่ย
โยน
โอ้ย
มันไม่ได้เยอะอ่ะมันได้แค่ไม่เท่าไหร่
นี่ไงโดนนก
อ๋อโดนอีกากัดตายเหรอ
นะครับรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปกดติดตามให้นะครับคุณชิคเก้น
เฮ้ยจับ
โอ๊ยเฮียเน็ต ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยิน
ได้ยินยังไม่เสร็จสักเครื่องเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมครับ
เล่นกับพอสอยู่
ได้ได้ ปั่นกระบองเพชรอ่ะ ยังปั่นเล็บไม่ครบทั้ง10
เขาไล่ตึงนะเนี่ย
นิ้วเลย
พอจะลมแล้วบอก
หลุดครับ อุ้ยสโนว์แมน
แล้วพี่ก็เอาเครื่องนี้จนเสร็จไง
ตึง
เฮ้ยไม่มีใครเก่งเกินพี่แปนแหละ
เฮ้ย
อย่าชมดิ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 
เจอผม กูแย่ละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เปนปั่นแย่มากเลยค่ะ
พอจะลมแล้วบอก <laughs>
อย่าเด้อ
วันหลังไม่ต้องมาจูอีกนะ
เล่นไหนอะพอส
ผมแย่ว่ะ
บ้านใหญ่
พอสอยู่ ชายแถวแถว
การทหาร
ผมโดนเจ็บบัตรลัดตีอ่ะ
บ้านใหญ่ หน้าบ้านใหญ่
ล้มแน่ครับ
ลงถ้าล้มมาล้มด้านนอกนะล้ม
ได้ผมลงกลางแมปเลย
เออจะรอส่องไฟ
แล้วชีนางเพื่อนหล่อนจะปัดเส้นปั่นปั่นไฟเสร็จ
ตรงไม้ก็ได้ถ้าจะล้ม ล้มลงไม้ได้
เฮ
ยังจะโดนอีกเหรอวะดูว่าตะกี้อยู่หลังไม้นะ
ไอ้เหี้ยบังไอ้เอ้ย
ไม่ได้ โดนก้นบังก้นฮิสตอเรียใหญ่เกิน
เล็งยากเลย เหมือนเดี๋ยวคนวิ่งตามเลยได้ยินเสียง อืม ล้มฟรี
ไม่หยอก
ล้มฟรี
<laughs>
โอ้ยถ้าเป็นเด็ดตัวเมื่อกี้นะ มันอยู่ข้างบนอ่ะ อ้าวสวย โอ้ปล่อยใกล้เสาไปได้นะ
มันดิ้นจนจะหลุดเองแล้วจะตาย อ๋อเป็นเฟสสองนี่หว่าได้ยินเสียงเหมือนคนพยายาม
คนเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะเอ้า
เหี้ยเสียงโคตรน่ากลัวเลย
โอ้เจอด่านนี้คือพื้นต่างระดับอะ เล่นยากเลย
เอ้าโดน
อ้าวอะไรเนี่ย
อุ้ย
เอ้า ตู้นู้นพี่ตู้นู้น
โอ้โห นึกว่าตู้นี้
มันย้อนขึ้นไปอ่ะ เข้าไปอีกแล้ว อีกตู้หนึ่งพี่
เนี่ย
อันนี้มันแนวอันนี้แนวเล่นละ
หมั่นไส้ยิบหายเลย
<laughs> เพื่อนแม่งจูบตู้ไอ้เหี้ยโคตรฮา
ซื้อมาซื้อมาจะเล่นด้วยกันจะเล่นด้วยกัน
เพื่อนแม่งจูบตู้ ตลก
อ๋อตกเปนะเนี่ย เห็นสองคนเลย
โดน ยาขับ
โอ้โหหัวรถทำ ลูกแนนซี่ดีกว่า โอ้โหลุกขึ้นมาอีก มีเร็วจังอ่ะ
อีมนุษย์ตู้มา
เอาอีกแล้ว
มาแล้ว ตรงนี้แหละ เป็นอะไรกับตู้พี่ถามอันนี้
ไม่เอาเล่น
3%เลยนะเว้ย
เอาให้เพื่อนเพื่อนเข้าตู้
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องรัก
เสมือนว่ามีแทงหลัง
ใช่เหรอ
อ๋อ ฮะมาไปคิวไม่เห็นใครเลยอะ
ไม่เคยเลย
อยู่ใกล้เหรอ
ส่วนแล้วแบบนี้แม่งบ้านเล็กมีสองประตูเลยคือยัง เล่นไม่ได้ละ
ซ้ำเคสนะเนี่ย
เอาแม่งเลยเอาตู้เนี่ย
ผมก็ถาม จะ
มันมีการมือถืออะไม่มีเสียงร้อง เมื่อกี้เห็นมีแค่หน้าแบบอยู่ไหนวะ อุ้ยนึกว่าจะรอพับ
ส่องไม่รู้จะทำอะไรแล้วเอาส่องแม่งเลย
กำลังจะขึ้นเฟสสองโอ้โหมันชุบไอ้เหี้ยนั่น
สองยั่วฮะ โอ้โหลุย
ในอินเดียในอินเดีย
อ๋อได้ยินเสียงคนร้องโอ้ย ไม่อยู่เลยจ๊ะ ไม่อยู่เหรอจ๊ะ ต้องตังร้านไม่ให้กินด้วย
อุ้ย อุ้ยอะไรอะเดดฮาร์ดเหรอ
เฮียนี่แหละจำดีนะ ตามเจอกันที่
หายแล้วนะ
อ่า โอ้โดน
เดินมาหาพี่เหรอ
ไม่รู้
เอาไม่สะบัดกาวออกด้วย
หมดหนทางแล้ว ในอ่านขึ้นหน้าฟีดว่ะกูต้องซับไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออก๋วยเตี๋ยว
นี่ไอ้คนนี้มันตาย
มีปอนมา
บาน
ดีครับ
อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวอยู่ในโฮโฟน
โดนละ
ฟังคุยในโฮโลโฟนนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่คนนี้เขาเล่นให้
เอ้ยมีคนบอล
ตัวเองเก็บไว้ยังกล้ามาส่องสุดยอดมากความกล้าหาญเนี่ย
เพื่อนไม่น่ามี3%นะ3%มันต้องดีฟวูนก่อนมันถึงจะวิ่งเร็วนะ
อุ้ยไม่หันมาทางนี้เลยอีกา น่ากลัวจัง
เขาสงสัยอะดิ เขาสงสัยใครที่คุณสงโสด
พออยู่ไหนอะ
ไม่ได้
บังอะโดนตัวบังอะ
อ๋อพออยู่กับเพื่อนเหรอ
เขาล้มว่ะแกมใช่เขาจะไป
เธอมันเห็นเธอนั่นน่ะ
แก้มไปเลยแก้มไปเลย
เฮ้ย
วะ
หืม
วัด ทำไมวิ่งกันอย่างนั้นนะ
รู้ทางไม่ใช่ไหม โยนละ
อืม
แต้มขึ้นสุดละ
ไฟฉายแน่นอนแถวเนี้ย
อืม
วิ่งอยู่ข้างบน อ้าว
โอ้โหวิ่งมาอย่างนี้เหรอ
เหมือนเพิ่งเห็นนะ
ทำไมแนนซี่เหมือนเพิ่งหัดเล่นเลยวะ
พี่บูลลี่เหรอ
มันวิ่งเข้ามาหาพี่เขาเลย
ก็ดูเขาดิเมื่อกี้วิ่งมาเหมือนนึกว่าเซอร์
อ๋อประตูเปิด
เอา ว่าจะอุ้ม แสนสามแล้วก็อีกคนลุ้นหลุมเหรอ หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันเดินแนนซี่นี่หว่า
เฮ้ยรักเพื่อน อ้าว
เฮ้ยหนูกลัวไม่ใหญ่โต
มันเอา perk อันนี้มาเหรอ perk ทำให้ตัวเองนอน
ของนิโคลัส
อ๋อ
อ้าว
ว่าปลาตัวดิเอาของปลาคืนเอาดิ
<laughs> อยู่ไม่ได้ดิ
ไอตัวที่เป็นตัวแรกเลยนะ ตอนเนี้ย
เรียบร้อย ไอ้นั่นอยู่ดีมันล้มเพราะอะไร เอาแน่ไอ้เปิร์กลุก
เอาเฮ้ย กำลังจะอุ้มเลยเมื่อกี้
ล้อหลอกล้อหลอก
นี่คงไม่มีลงเองหรอกมั้ง
เอาอีกแล้ว ขวาพี่ ดูหน้ามันเลย
ที่นี่เขาชอบเข้าตู้นะ
เพื่อนแอบ
เฮ้ย เพื่อนมันเล่นอันนี้
เพื่อนมาเล่นอะไรอ่ะ พอเพื่อนมาเล่นอะไรอ่ะ
ไอ้ perk ที่ ล้มแล้วลุกเองได้อะ
ระวัง
โอ๊ย
ว่า
คือจะวิ่งเก็บนกไง
เขา เล่นเหมือนเอาคอนเทนต์นะพี่
เขาชอบที่แคบ
ไอ้เหี้ยเอะอะเข้าตู้ เก็บหมดทุกรอบเลยเว้ย
หลุมอยู่ใกล้พวกแม่งเลยนะ
เออ
เอออะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เป็นตัวที่ดูก๊อกแก๊กที่สุดแล้วนะแต่มันก็แบบ
โคตรเหนื่อยเลย
นี่ขนาดเล่นยากอะนะ
โอ้เล่นยากอะเนี่ย
ยากดิยากกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้อีก
แต่หน้าตามันน่ากลัวมากเลยดูดิ
คอยาง
มันมีกระเดียง
กะเลี่ยงอะกะเลี่ยง
เขาเป็นกะเหรี่ยง
เอาแหวนมาใส่คอ
ผีกระเหลี่ยง
เออว่ะดูอย่างงี้ก็เพลินดีว่ะ
นั่งดูเซอร์เพลินแต่เวลาไปนั่งดูเอ้ยนั่งดู killer เพลินแต่เวลาไปนั่งดูเซอร์นั่งลุ้นตาม
And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now.